ขณะที่เราสลับนิดหน่อยท่านผู้ชม แม่ทัพภาคที่สองเมื่อวานนี้ ประเด็นสำคัญข้อหนึ่งก็คือ ท่านยอมรับในการพูดคุยที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เมื่อวานนี้ เป็นการยายบรรยายพิเศษเนี่ยท่านผู้ชม ให้นักศึกษาปีที่หนึ่ง ท่านพูดตอนหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นเรื่องกรณีของ อาจุดเริ่มต้น มันต้องยอมรับว่าคือปราสาทตาเมือนธมนะ คือสั่งปิด ก็เข้าใจเลย ท่านผู้ชม ลูกน้องถามผมผมก็ย้ำหลายรอบในวันนั้นก็คือการการตัดสินใจที่ทรมานที่สุดคือการ
ก็คือการปิดปราสาทตาเมือนธมที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ท่านผู้ชมจำได้เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ปิดปุ๊บเขมรยิงปั๊บเลย
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าวันนั้นเลย พลโทบุญสินภาคกลางท่านระบุว่า
คือมัน
ลูกน้องถามย้ำกับผมหลายรอบ
ปิดแน่ไหมครับ
ผมก็ย้ำว่าปิด
ผม
ไม่ได้มาโน้มน้าว
นี่คือความเป็นผู้นำ
เมื่อปิดแล้วก็ยิงกันตามที่คาดการไว้
ไม่ได้มาชวนพวกเรา ไปตรงนี้นัดตรงนี้แล้ว
สถานการณ์ในประเทศเป็นยังไงไม่รู้รู้แต่ว่า
เรากลับมาคุยกัน
เราต้องเอาแผ่นดินคืนมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ
เราก็เริ่ม ทำ เพื่อ
เป็นผู้บัญชาต้องวิเคราะห์สถานการณ์ไม่ไปตาเอาดามหน้า
ไม่ให้มันเหมือนเดิม
ก่อนจะรบแม่ทัพก็ไปตรวจความพร้อม นี่ฮะท่านผู้ชม
เอาคนดี
บางคนบอก
บอกเอ่อแม่ทัพอ่ะเอาหล่อเอาเท่ก็แล้วแต่เขาจะคิดแต่ยืนยันผมบัญชาการการรบตลอดแนว
อ้าว
แต่ลูกผู้ชาย
ต้องยอมรับคือการตัดสินใจวันนั้นคือปิดปราสาทตาเมืองตรงปุ๊บยิงเลย
ภาวนามี สาม ซี่แล้ว
และสุดท้าย
กินวันละไม่
เรายึดคืนได้หลายพื้นที่
หา
สิบเอ็ด จุด
ทำ
อย่างที่บอกไปเนี่ยท่านผู้ชม
นี้ก็ได้ปฏิบัติ
พลโทบุญสินบอกนะครับท่านผู้ชม
อยู่
ช่วงหนึ่ง บอกนะครับ
อยู่ดูความถูกต้องของ
ถึงขนาดนี้มีทหารบาดเจ็บหกร้อยหกสิบหกคน
ไม่มีใคร
อันนี้เป็นข้อมูลที่เราเพิ่งรวบรวมเพิ่งรู้นะ
บาดเจ็บหกร้อยหกสิบหกนายเสียชีวิต
ท่านแม่ทัพบอก ทหารไทยเนี่ยบาดเจ็บหกร้อยหกสิบหกคน
เสียชีวิตสิบแปดนายค่ะ
แม่ทัพต้องไปเยี่ยมทุกคน
และไม่เคยเหนื่อยที่จะไปเยี่ยมเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหนื่อยมากกว่าเราอีก
วันนั้นทหารพูดอยู่ประโยคเดียวว่า
พวกผมอยากได้แผ่นดินคืน
แล้วก็บอกต่อไปนะครับตัวชม
แม่ทัพเนี่ยมีประสบการณ์อยู่กับลูกน้องมาตลอดในชีวิตเรียนไม่เก่งแต่โดยจิตวิญญาณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
คือมันอึดอัดแล้วก็อยากให้ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไร แต่ งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาเราต้องทำ เวลาสี่คืนห้าวัน เราทำได้เท่านี้ และสิ่งที่ทำนะ เราพร้อม แน่นอนครับต้องยอมรับเกมเสี่ยง ต้องมีน้องๆสูญเสียแน่นอนมีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาด แขน ตาสองข้าง คือคือสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะ สดุดีเขา คือถ้าใครใครไม่มานั่งใน ในในตำแหน่ง ตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้ หกร้อยหกสิบหกคน บาดเจ็บ พวกเราเคยทราบตัวเลขนี้ไหมครับ เสียชีวิต สิบแปดท่านแม่ทัพต้องเยี่ยมทุกคน ผมไม่เหนื่อยเลยที่จะ ไปเยี่ยมพวกเขา เพราะสิ่งที่เขาเหนื่อย มากกว่าเราอีก คือสิ่งเหล่านี้ อยากให้น้องๆลืมอดีต ที่มันเกิดขึ้น และวันนี้ทหารก็เป็นยังไง ขอพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ อยากได้แผ่นดินคืน คือแม่ทัพมีที่มีประสบการณ์ ในการอยู่กับลูกน้องมาตลอดชีวิต ที่เรียนเรียนไม่ค่อยเก่งบอกน้องๆนิดนึงแต่ แต่ด้วยจิตวิญญาณที่มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ที่ชอบอยู่กับลูกน้องแล้วก็นำหน่วย
ท่านผู้ชม ตอนหนึ่ง ที่ธรรมศาสตร์ก็พูดถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ไทยกัมพูชาเนี่ย มันต่างจากไทยแดนไทยลาว ปัญหาชายแดนกับประเทศนี้มันมีสองประเด็นหนึ่งภูมิประเทศ และคนในประเทศนั้น ทุกวันนี้ที่มีปัญหาข้อที่หนึ่ง คนระดับหนึ่ง พูดกันตรงๆเขมรพูดไม่รู้เรื่อง ผู้นำกัมพูชาเป็นอย่างนี้ แต่คนในสปป.ลาวให้เกียรติกันถึงไม่มีปัญหา เป็นประเทศที่ติดกับประเทศไทยพูดกันรู้เรื่องโดยไม่ต้องใช้ล่ามเขาให้เกียรติเราเป็นมิตรกับเราไม่มีปัญหาเพราะมีแม่น้ำโขงกั้น แต่กรณีของกัมพูชา พื้นที่มันติดกันด้วย ไม่มีแม่น้ำอะไรกั้น ขณะเดียวกัน ยังมีประเด็นที่ผู้นำ ผู้นำเขาพูดไม่รู้เรื่อง กัมพูชาอยากได้แผ่นดิน แต่แผนที่แต่ละฝ่ายไม่ตรงกัน ทางเดียวคือต่างคนต่างอยู่ เพราะถ้าเอาแผนที่มาทาบก็ทะเลาะกันทั้งปี คนกัมพูชาเนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง เอาทหารนำยิงเสร็จก็เจรจาไปฟ้องผู้ใหญ่ว่าเรารังแกมุกตื้นๆ ถ้าเราไม่ทันก็เป็นเบี้ยไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้อีกตอนหนึ่ง และปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะผู้นำกัมพูชาคนเดียว
ที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้คือผู้นำของเขมรคนเดียว ทหารเขมรทำตาม เขมรนะนะ ทหารเขมรเนี่ยทำตามคำสั่งเบอร์หนึ่งของ เขมรคนเดียว ผมพูดนี้เพื่อให้พี่น้องคนไทยได้ได้เข้าใจ เขาจะรอฟังคำสั่ง คนเดียวเผด็จการไหม อะเสวนาจาพาลานังอย่าคบคนพาล ให้คบบัณฑิต <laughs> บัณฑิตคือ คือคนดีไม่ใช่คนจบปริญญาตรีนะครับ ในภาษาธรรม คนจบปโทคนจบปตรี ถ้าไม่ใช่คนดีก็ไม่ใช่บัณฑิตทางภาษาธรรมนะครับ ทุกวันนี้ก็ใส่สูทไม่ใช่เลยครับเกิดปัญหากับประเทศชาติ ใช่ไหมครับ อย่าคบคนพาล ก็นี่ไง พาลไหมครับ ประเทศข้างเคียงเรานี่
อ่าแล้วใครไปคบคนพาลในช่วงที่ผ่านมา ขณะเดียวกัน ท่านไปอีกวงหนึ่ง ที่กองบัญชาการตำรวจปราบยาเสพติด
กองบัญชาการตำรวจปราบยาเสพติดค่ะ
ที่นี่เนี่ยพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับกรณีปราสาทตาเมืองธม ปิดตายครับ หมายถึง รั้วลวดหนาม ลวดลวดหนามของปราสาทตาเมืองธม รวมถึงช่องอานม้า ถ้ามาแตะรั้วผม ผมถือว่าแตะอธิปไตยไทย
และถ้าอยากรู้ว่าจะทำอย่างไรก็ลองมาแตะดู
ยืนยันรั้วพื้นที่กองทัพภาคที่สองจะอยู่ขั้วการปวสาร
สำหรับปราสาทตาเมือนธมปิดตายรั้วลวดหนามขึงแล้วขึงเลยไม่เอาออก
ถ้าจะขึ้นมาเขมรเนี่ยต้องใช้วีซ่าใช้พาสปอร์ตในอนาคตนะ
การที่เรา ขึงเนี่ยหมายถึงขึงตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น การขึงเนี่ยก็คือการประกาศเขตการที่มันรื้อเนี่ยก็คือรื้อ รื้อเขตประเทศไทยคุณก็ต้องมีความผิดตาม กฎหมายไทยในการ ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของทัพภาคที่สองก็มีพื้นที่แบบนี้ นะครับที่ช่องอานม้า ที่ตามบรรทมทัพภาคสองเขาก็มีวิธีไปบัติบุคลิกมันก็จะเป็นแบบทัพภาคสองทำไงก็ได้ให้รั้วเราอยู่นิ่งๆอย่ามายุ่งกับชีวิตผมคุณต้องทำใจนะถ้ามาแตะรั้วผม จะเป็นประชาชนหรือทหาร ผมก็ถือว่าคุณลุกล้ำอธิปไตย บอกไปแล้วครับทัพภาคสอง ถ้าอยากดูว่ายังไงก็มา รั้วทัพภาคสองที่อยู่ดูแลอยู่มันจะอยู่อย่างนั้นแหละ ชั่วกาลประวัติศาสตร์
แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้าจริงๆเมื่อวานแม่ทัพภาคที่สองก็ย้ำด้วย ว่าเกษียณอายุสามสิบกันยา ไม่เล่นการเมือง ทั้งนี้ทั้งนั้น สัจจะลูกผู้ชาย บำนาญมีเท่านี้ แล้วก็อย่างที่บอกไป ก็จะไปหาที่ปฏิบัติธรรมเอาไว้แล้ว แล้วก็ยืนยันด้วยเช่นเดียวกันว่าจะไม่มีการรัฐประหารหรือปฏิวัติ แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวกลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ